สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1เนี่ยก็จะมี โรงเรียนในสังกัด 144 แห่ง แล้วก็ 2 สาขานะครับ จะครอบคลุม 5 อำเภอในเขตพื้นที่สังกัดดูแลนะก็จะมีอย่างอำเภอที่เราอยู่ตรงนี้เป็นอำเภอเมือง สระแก้วก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานเขตด้วย ครับ
ค่ะก็อย่างที่ KRU DUNK บอกว่าของสพป.สระแก้วเนี่ยมี5อำเภอใช่ไหมคะแล้วก็สระแก้วเขต1เนี่ย มีอำเภอเมืองสระแก้วไปแล้วใช่ไหมคะก็จะมีอำเภอเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นคลองหาดแล้วก็อำเภอวังสมบูรณ์ส่วนอีก4อำเภอค่ะก็จะไปสังกัดกับสพป.สระแก้วเขต2ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการบริหารงานที่เนี่ยค่ะจะเดิมทีจะแบ่งเป็นแค่6กลุ่มงานนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็น10กลุ่มงานแล้วนะคะแล้วก็มีท่านผู้อำนวยการสพป.สระแก้วเขต1ก็คือท่านผอ.อุทัยคำศรีหา
ใช่ครับก็แต่ละกลุ่มงานนะเนาะก็จะมีหน้าที่ แต่ละกลุ่มงานแตกต่างกันนะครับซึ่งเรามีระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเรียนรู้ในทุกๆกลุ่มงานกันเลยครับ
เปิดเฟซบุ๊ก ทำไมสอนรามเมื่อกี้นี่มัน ควบคุม
ว่า ที่เขตพื้นที่ค่ะมีการ
แล้วเรารู้จัก ครับโรงเรียนบ้าน
วันนี้เราศึกษาดูงาน เนาะตามกลุ่มเรียบร้อยตามตารางปฏิบัติงานเดี๋ยวเราน่าจะพอมีเวลาเหลือ
ใช่แล้วเราจะไปดูสถานที่รอบๆของเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขต1ซะหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
งานก็คืองานการเงินงานบัญชี สระแก้วเฟิร์ส มุ่งเน้นการให้ความสำคัญต่อการพัฒนาการจัดการศึกษาเป็นอันดับแรก
ครับเนาะก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1นะครับที่เขาบอกว่าเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูงนะครับด้วยวิถีคุณภาพ วิถีแห่งอนาคตนะครับผู้เรียนคิดเป็นสื่อสารได้มีทักษะในการดำรงชีวิตแล้วก็ต้องยังคงอัตลักษณ์ความเป็นไทยในศตวรรษที่ 21 ด้วย
ค่ะส่วนจุดเน้นการดำเนินการของเขตพื้นที่เนี่ยก็จะใช้3ต้องนะคะต้องแรกก็คือจุดเน้นอ่านเขียนคิดคำนวณต้องได้ จุดเน้นที่2ภาษาอังกฤษต้องดีแล้วก็ ICT ต้องเหนือชั้นนะคะก็จะมีโครงการสำคัญที่มาสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแล้วก็การพัฒนาทักษะอาชีพค่ะ
นวัตกรรมในการขับเคลื่อนนะครับที่เน้นผลลัพธ์เนี่ยอย่างที่สำนักงานเขตได้ ให้เราเป็นการศึกษาไว้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของโครงการคุณภาพนะครับอย่างสระแก้วโมเดลที่เราไปศึกษามาแล้วก็ตอนนี้เขตพื้นที่กำลังเข้าสู่พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสระแก้วมีหลายโรงเรียนแล้วนะครับที่เข้าสู่ โรงเรียนที่เป็นนวัตกรรมการศึกษา
ค่ะก็มาสู่กลยุทธ์นะคะทั้งหมด
ครับ
6 กลยุทธ์ด้วยกันนะคะกลยุทธ์ที่ 1 ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเขตให้สู่องค์กรที่มีสมรรถนะสูงเน้นบริการที่เป็นเลิศกลยุทธ์ที่ 2 ส่งเสริมการจัดการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานแล้วก็สนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ กลยุทธ์ที่ 4 นะคะส่งเสริมการจัดหลักสูตรมุ่งสมรรถนะและก็หลักสูตรท้องถิ่นพร้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาปรับใช้เพื่อนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาทักษะวิชาการทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตนะคะกลยุทธ์ที่ 5 ส่งเสริมการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงรุกแล้วก็ยกระดับมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสุดท้ายกลยุทธ์ที่ 6 ประสานส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมแล้วก็ระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการศึกษาสู่ค่านิยมองค์กรค่ะคิดสร้างสรรค์บริการดีมีคุณธรรมทำงานเป็นทีม
เอ้ยไอคนนั้นอ่ะไอครูเตบันดาลอ่ะยืดตัวให้มันสูงๆหน่อยโอ้โห
ขาเขาสั้นแค่นั้นพี่จะให้เขายืดไปถึงไหนอะ
อ่ะโอเคครับเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับพวกเรามาจากคณะครุศาสตร์สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี
Cut.
พี่ครูบ้านวังทองอ่ะพูดเสียงดังๆหน่อยพูดเหมือนเวลาร้องเพลงโอ้โหพูดเยอะๆเหมือนพี่รู้จักครูวินป่ะครูวินหนองสีงา
โอ้โห ครูวินหนองสีงาไอ้นั่นก็พูดหาความจริงไม่ได้เลยนะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่
ทุกท่านคะยืนให้มันดีๆหน่อยค่ะแสงมันตก
มายืนเองไหมจับดัดแขนดัดขาให้หมดเลย
นักกายภาพบำบัดเขาทำให้คนขาหักได้ด้วยเหรอคะ
โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3 action
พี่ใครเดินผ่านอ่ะ ใช่พี่เอกปะคะตัวสูงๆใส่แว่นแล้วก็ผูกไทชมพูอะค่ะผอ.ทุ่งควายกินปะ สงสัยอยากออกกล้อง
ใครมาอีกเนี่ย
โอเคพี่
ไป
เอาไงกันต่อดีคะ
จะอยู่ทำไมล่ะคะก็แยกย้ายสิคะ
พี่เต้ พี่เต้ เขาไปกันหมดแล้วพี่ โอ้โห หลับได้ก็ เวลาเรียนก็หลับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.